เจ้าตัวนี้นะคะกุญแจมันอัจฉริยะมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆเลยนะคะเน้นเน้นเน้นสาวๆเลยนะคะสำหรับที่ทำธุระอยู่ข้างนอกและอีก สิบ นาทีต้องการเข้ารถนะคะ เราสามารถสตาร์ทรถรอเราได้เลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดล็อกรถหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่ม Home สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยอัมพมคานะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาดูเจ้าตัว Civic FC นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปีใหม่มากๆเลยค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนมาดูทั้งภายในและภายนอกว่าลูกเล่นนะคะ แล้วก็ออปชั่นของเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบนอกกันก่อนเลยนะจ๊ะเริ่มกันด้วยด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็น minor change แล้ว ซึ่งจะแตกต่าง จากปี สิบหก สิบเจ็ด นะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่แตกต่างจากปี สิบหก สิบเจ็ด ก็คือว่าด้านข้างตรง เอ้ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า มันจะเป็นครอบด้วยโครเมียมแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าตัวเดิมน่ะมันจะไม่ใช่สีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้าง อ่า ด้านข้างของเขานะคะ จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างเนาะคะอยู่มุมซ้ายด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะล้อแม็กของเรานะคะ เราจัดองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ เบอร์ยาง สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด เลยนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะ ตรงกระจกของเขาจะเป็นไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ แล้วก็จะมีกล้อง Honda
เริ่มเลย
อ่ะแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกกันเลยนะคะคันนี้เป็นไฟเลี้ยวที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นรีเลียวยาวแบบนี้นะคะ ซึ่งทำให้การมองเห็นด้านข้างเห็นไฟเลี้ยวได้ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะ ตรงเบ้ามือจับนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเป็นที่ใช้กับกุญแจ keyless เลยนะคะอ่าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ของผู้โดยสารจะเป็นโครเมียมทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนรูปลักษณ์ด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้มันเป็น minor change อย่างที่บอกไปนะคะด้วยทรงต่างๆนะคะ คิ้วก็จะเป็นโครเมียมครอบกระจกทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เสาตรงนี้ลงมาสังเกตดีๆแล้วนะคะลูกค้า มันจะแตกต่างจาก Civic เอฟ ดี และ เอฟ บี นะคะ เพราะว่าตัว เอฟ ซี คันนี้มันจะให้ความ slope sport มากๆเลยนะคะ ส่วนด้านด้านท้ายของเขานี่ ตรงนี้นะคะทำให้รูปลักษณ์ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมีมิติมากๆเลย ไฟด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นตัวแบบนี้สังเกตมันจะคล้ายๆตัว C นะคะ เลยทำให้เป็นสัญลักษณ์ของ Honda Civic เอฟ ซี กันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ลูกค้าสองจุดเลยนะคะ ซ้ายและขวาเนาะแล้วก็ด้านหลังนะคะเขาดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ จะแตกต่างจากปี สิบหก สิบเจ็ดตรงที่ว่า ขอบชายโครงล่างนะคะ ของเขาจะเป็นโครเมียมเลยนะคะ เพราะว่าตัวเก่าที่จะเป็นสีเดียวกับรุ่นรถนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวปี สิบเก้า คันนี้นะคะ ชายโครงจะเป็น โครเมียมเนาะ อ่าและคันนี้นะคะบอกเลยมีกล้องถอยด้วยนะคะคันนี้จะมีกล้องถอยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในของด้านหลังบ้างเนาะเราสามารถเปิดด้วยกุญแจได้เลยนะคะ เพียงแค่กดค้างไว้นะคะ กระโปรงหลังก็จะเปิดขึ้นมาเลย อ่าอันนี้คือห้องบรรจุสัมภาระของเจ้า Civic เอฟ ซี นะคะคันนี้ ระบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะการเก็บสัมภาระของเขาได้กว้างระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่ อุปกรณ์เครื่องมือก็ยังครบครันอยู่เลยนะ อ่าสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆนะคะรถเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะเม็ดอาร์ตรอยน็อตต่างๆยังอยู่ครบไม่มีการแกะถอดแต่อย่างใดเลย โฉมด้านหลังของเขานะคะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามมากๆนะคะยิ่งเป็นปี สิบเก้า คันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล เขา minor change หมดแล้วนะคะจะเป็นตัวใหม่โฉมใหม่ ให้สัญลักษณ์ ตัว C นะคะอย่างดีเลยมองผิวเผินนี่คือรู้เลยว่าคือ Civic เอฟ ซี เจ้าตัวนี้นะคะกุญแจมันอัจฉริยะมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆเลยนะคะเน้นเน้นเน้นสาวๆเลยนะคะสำหรับที่ทำธุระอยู่ข้างนอกและอีกสิบนาทีต้องการเข้ารถนะคะเราสามารถสตาร์ทรถรอเราได้เลยนะคะเพียงแค่ลูกค้ากด ล็อกรถหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่มโฮม ค้างไว้ รถก็จะสตาร์ทเองนะคะนี่ว่าลูกค้าทำธุระเสร็จแล้วอีกสิบนาทีกำลังเดินเข้ารถอ่ะเราไปนั่งในรถได้เลยนะคะจะเย็นฉ่ำสบายแต่เวลาเราจะออกตัวเราก็ต้องสตาร์ทรถใหม่เช่นเดิมนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นการที่ทำให้รถเราไม่ร้อนและเราเข้ามาในรถก็ไม่ร้อนเย็นสบายถูกใจกันเลยใช่ไหมคะ มาค่ะพลอยได้เข้ามาอยู่กับด้านในเจ้าตัว Civic เอฟ ซี คันนี้แล้วนะคะบอกเลยพลอยยังหลงรักเลยค่ะว่าคันนี้มันกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็มันให้อารมณ์แบบว่าสปอร์ตมากๆเลยนะคะเราเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตรงที่หน้าจอกันเลยนะคะตัวนี้นะคะปรับเปลี่ยนจากปี สิบหก สิบเจ็ด ตรงที่ว่าเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วแล้วนะคะถ้าก่อนหน้านั้นมันน่าจะเป็น ห้า นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะทัชสกรีนทั้งหมดและที่สำคัญนะคะด้านข้างของเขาตัวนี้นะคะปี สิบเก้า นะคะจะให้ปุ่มขึ้นมา สี่ ปุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Home ปุ่ม Audio นะคะปุ่มโทรหรือจะเป็น Comeback ก็ตามนะคะจะสามารถ กดได้เลยหรือจะสัมผัสตรงที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยทุกขั้นตอนนะจ๊ะ ส่วนลูกเล่นของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Audio Apple CarPlay นะคะ คันนี้รองรับมาหมดเลยนะคะ ส่วน แอร์ นะคะ คันนี้จะเป็น แอร์ Auto นะ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งคือสามารถ touch screen ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าสำหรับเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ CVT นะคะ ตรงกลางของเขาก็จะมีปุ่ม E Econ นะคะ เบรกเป็นเบรกเบรกมือไฟฟ้านะคะ เป็นเป็นเบรกโฮเนาะ แล้วก็ช่องวางแก้วนะคะ บอกเลย เอฟ ซี คันนี้มันกว้างมากลูกค้าจ๋า นี่แก้วก็สามารถถอดออกมาไว้ใช้ด้านข้าง หรือจะเหน็บตามที่เราสะดวกได้เลยนะคะ ที่วางแก้วของเขาเนาะ ต่อกันที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ พวงมาลัยของเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายมันก็จะให้เป็นในการควบคุม เครื่องเล่นนะคะ ด้านนี้นะคะ เราขับรถอยู่เราก็ไม่ต้องเอื้อมไปทัชสกรีนที่หน้าจอนะคะ เราสามารถกดเพิ่มเสียงเลื่อน อาร์ เอฟ เอ็ม เลื่อนต่างๆได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งรับโทรศัพท์วางสายผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็น Civic ตัวใหม่แล้ว นี่ หน้าจอของเขานะคะ สามารถเลื่อนโหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ เรากดปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์ ไอ นะคะ หน้าจอเราก็จะเปลี่ยนเราก็เลื่อนไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดรับโทรศัพท์ต่างๆนะคะ หรือจะดูข้อมูลรถนะคะ แม้กระทั่ง น้ำมันนะคะ เราสามารถดูได้เลยว่าน้ำมันเราอ่ะจะขับได้อีกกี่กิโลลิตรนะคะ เนาะมันคือมันสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ส่วนฝั่งขวาของเราตรงนี้มันจะเป็น Cruise control นะคะ Cruise control Cruise control เนี่ยมันจะมีไว้สำหรับที่ว่าลูกค้าขับรถทางไกลนะคะ ต้องการควบคุมโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ เราควบคุมระยะของเราปุ๊บเราก็กดปุ่ม Cruise control รถมันก็จะขับไปเองอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งทำให้การขับขี่ของเจ้า Civic คันนี้สะดวกสบายกับในยุค ดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเบาะของเขานะคะ เจ้า Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะ เบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แล้วก็จะมีลายกันข้างสีดำนะคะ เหมือนจะเป็นลายตารางหมากรุกนะคะ แล้วก็ภายในด้านหลังของเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ มันให้อารมณ์แนวสปอร์ตมากๆเลย เดี๋ยวพลอยจะไปนั่งด้านหลังให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าข้างหลังมันกว้างขวางแค่ไหน เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยจ้า มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนี้นะคะ ถือว่ากว้างระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่า Civic เอฟ ซี คันนี้เขาทำรูปโฉมออกมาที่กว้าง และใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่เดินทางไกลไปกับครอบครัวนะคะ เราสามารถ ดื่มจิบน้ำชาตามข้างทางนะคะ ตามร้านต่างๆได้เลย เราก็เอาขึ้นมาบนรถนะคะ สามารถวางแก้วได้สองใบ นะคะ เนี่ยด้านหลังของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจ ทั้งคันเลยนะคะ ถือว่ากว้างแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเนาะว่าห้องเครื่องของเราเนี้ยเดิมสวยดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะด้วยห้องเครื่องของเขานะคะคันนี้เป็น Civic นะคะ เอฟ ซี เครื่อง หนึ่งจุดแปด ค่อนข้างเครื่องจะใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ มอกของเราก็ยังอยู่ครบนะคะ บาร์โค้ดตรงนี้ก็ยังอยู่สติกเกอร์บาร์โค้ดนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์ตต่างๆ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของเราก็ยังอยู่ครบชัดเจนเลยนะคะ เบ้าชงเบ้าโชว์ก็ยัง เดิมๆสวยๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Civic คันนี้นะคะ บอกเลยนี่ ฝาของเรานะคะ ยังเป็นซิลิโคนเดิมอยู่เลยลูกค้า ซึ่งเรากล้าการันตีและลูกค้าจะมั่นใจกับอัมโฮมคาร์ได้เลยค่ะ ว่ารถของเราทุกคันในร้านนะคะ การันตีว่าไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนัก ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ เรารับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ลูกค้าเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายการนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋า สำหรับค่าตัวเจ้า Civic คันนี้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยราคาป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน แล้วนะคะอัมโฮมคาร์ขายกันที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มรับประกันผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ลูกค้าเลยทันทีนะคะสำหรับลูกค้าอัมโฮมคาร์และสำหรับเงื่อนไขในการออกรถของเราบอกเลยไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงลูกค้ามีอายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ เอกสาร สี่ อย่างนะคะ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม สลิปเงินเดือน สี่ statement หรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ และที่สำคัญนะคะของเราออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะรับเงินผ่านบัญชี หรือรับเป็นเงินสดนะคะ ออกรถกับอัมโฮมคาร์ได้เลย ที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นในเดือนนี้เรายังขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนกันไปเลยค่ะอ่ะ หากใครดูรีวิวรถคันนี้แล้วถูกใจนะคะ
สำหรับช่องทางการติดต่อของพลอยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า และเพจรถอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวิน และช่อง Channel YouTube นะคะอัมโฮมคาร์สะพานสี่รบกวนฝากกด Subscribe กดติดตามและกดไลค์เพจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยเช่น